คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างมีดวงดาว 2 ดวงกำกับด้านบนเห็นไหมครับ โดยสูตรนี้นะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่ 1 ตุลาคม 63 1 ตุลาคม 63 นะครับ เข้าต่อเนื่องครับจาก 29 งวดเป็น 30 งวดครับ เป็น 30 งวดติดครับ เรามาดูนะ เพื่อที่จะใช้นำเอาไปเทียบตัวเลขนะครับ ก่อนอื่นสิ่งใดเลยเราก็มาดูในส่วนของวิธีการคำนวณก่อน ก่อนที่นำเอาไปใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ จะได้นำไปเทียบได้ถูกนะครับ เรามาดูนะ สูตรเข้าตั้งแต่ 1 ตุลาคมใช่ไหมครับ เรามาดู 1 ตุลาคมนะ 1 ตุลาคมครับ ที่ออก 87 837 893 2 ตัวล่างออก 59 ครับ เราใช้ในส่วนของหลักหมื่นรางวัลที่ 1 บวกด้วยหลักพันรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 ครับ บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่ 1 ซึ่งคูณด้วย 2 บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 4 ครับ บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่ 2 ครับ บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 1 ครับ บวกด้วยร้อยหลังครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 3 บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 2 นะครับ ก็เป็น 3 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 9 4 36 บวกด้วย 6 บวกด้วย 4 อีกครั้งหนึ่ง แล้วบวกด้วย 5 ครับ บวกด้วย 1 คูณ 3 ก็คือบวกด้วย 3 แล้วก็บวกด้วย 0 นะครับ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ช่วยผมรวมเลขหน่อยครับ ผมขอปิดตัวเลขไว้ก่อน ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่าไหร่ครับ ของผมได้ 29 ของคุณได้เท่าไหร่ครับ 29 29 บวก 1 คงที่ครับ 29 บวก 1 29 บวก 1 เป็น 30 ใส่ 0 ครับ ใส่ 0 ก่อน 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 4 คงที่เป็น 5 ครับ 5 บวก 3 คงที่เป็น 8 ได้ 0158 ครับ วิ่งล่าง วิ่งล่าง 0158 เอามาดูนะครับ 16 ตุลาคมครับ ออก 051 2 ตัวล่าง 38 นะครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยล่าง เห็นไหมครับ เห็นชัดไหม โอเค เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยล่างนะครับ ต่อมาครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 6714 ครับ 6714 นะ 6714 เรามาดู 6714 1 พฤศจิกายน 63 ออก 40 40 เลข 4 มาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ ต่อมาครับ ต่อมา 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 6174 เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ ต่อมาครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 6714 ครับ 6714 6714 นะ เรามาดูนะครับ 6714 เลข 4 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง เลข 6 เข้ามาหลักหน่วยล่าง เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยครับ 16 พฤศจิกายน 63 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 8925 8925 ครับ เลข 8 เข้ามาหลัก 10 ล่างนะครับ ต่อมา 1 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 7825 ครับ 7825 7825 นะครับ เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ ต่อมาครับ ต่อมา 16 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 9047 9047 นะ เรามาดูครับ 9047 9047 ครับ เลข 9 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 30 ธันวาคม 63 คำนวณวิ่งล่างได้ 16 1269 ครับ 1269 1269 ครับ เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ เห็นไหมครับ เข้าต่อเนื่องนะ 17 มกราคม 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 9047 9047 นะครับ 9047 เลข 9 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 3481 3481 ครับ เรามาดูนะ 3481 3481 ครับ เลข 16 กุมภาพันธ์ครับ 2 ตัวล่างออก 39 เลข 3 เมื่อกี้อะไรนะ 3481 ใช่ปะ เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 7825 7825 ครับ เรามาดูนะ 7825 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 1 มีนาคม 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 9014 9014 นะครับ 16 มีนาคมออกอะไร 422 2 ตัวล่างออก 19 19 เลข 9 เข้ามาหลักหน่วยล่าง เลข 1 เข้ามาหลัก 10 ล่าง เห็นไหมครับ เข้ามา 2 ตัวล่างครบเลยไหมครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 0158 0158 นะครับ เรามาดูนะ 0158 ครับ 0158 ครับ เลข 0 กับเลข 5 เห็นไหมครับ เข้ามาครบ 2 ตัวล่างเลย อยากให้เข้านี้ทุกงวดเลยใช่ไหม 1 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 6714 ครับ 6714 เรามาดูนะครับ 6714 เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ ต่อมา 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 8936 8936 ครับ 8936 เรามาดูซิ 8936 นะครับ 8936 นี่ว่าจะมาออกอะไร ออก 18 เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา 2 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 1269 ครับ 1269 1269 นะ เรามาดูครับ 1269 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 5603 5603 ครับ 5603 เรามาดูนะครับ 5603 เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 7825 7825 ครับ เรามาดูนะ 7825 เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 2370 2370 ครับ เรามาดูนะ 2370 2370 1 กรกฎาคม 64 ออก 29 เมื่อกี้อะไรนะ 2370 เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ เห็นไหมครับ เข้าต่อเนื่องนะ 1 กรกฎาคม 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 0158 ครับ 0158 0158 ครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 กรกฎาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 5603 5603 ครับ เรามาดู เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 1 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 1269 1269 1269 นะครับ เรามาดูครับ 1269 นะครับ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ ต่อมาครับ 16 แป๊บนะ 16 สิงหาคม โอเค 16 สิงหาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 9047 9047 ครับ เรามาดูนะ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่าง เลข 9 เข้ามาหลักหน่วยล่าง เห็นไหมครับ เข้ามา 2 ตัวล่างเฉยเลยนะครับ 1 กันยายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 0158 ครับ 0158 0158 ครับ เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ 16 กันยายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 7825 7825 ครับ 7825 เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 1 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 3481 3481 ครับ เรามาดู 34 34 3481 เลข 3 เข้ามาหลัก 10 ล่างครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยล่าง เข้ามา 2 ตัวล่างครบครับ 38 เลยนะ เข้ามาบ่อยนะ 38 เนี่ย 83 เนี่ย เข้ากลับแล้วกลับอีก 16 ตุลาคม 64 คำนวณวิ่งล่างได้ 0158 0158 ครับ เรามาดูนะ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณวิ่งล่างได้เลย 0158 ครับ 0158 0158 เลขชุดเดิมนะครับ เลข 5 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ล่างครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับ คำนวณวิ่งล่างได้ 4592 4592 ครับ 4592 นะครับ เลข 2 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ 1 ธันวาคม 64 นะครับ เรามาดูกันหน่อยนะครับ สักครู่นะครับ เหมือนหน้าจอจะเอียงแป๊บนะ โอเค 7 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกเข้าไปนะครับ บวกด้วย 4 3 4 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 9 ครับ บวกด้วย 5 บวกด้วย 4 3 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ 30 34 เท่ากันไหมครับ 34 ไหม ลองคำนวณดูนะครับ ได้ 34 เท่ากันไหม 34 บวก 1 เป็น 35 ใส่ 5 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 3 ได้ 3 ได้ 5603 ถูกต้องไหมครับ 5603 เรามาดูในงวดของ 16 ธันวาคมนะครับ 16 ธันวาคมครับ ออก 635 639 235 2ตัวล่าง 83 เลข 3 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ 16 ธันวาคม 64 ครับ 639 235 2ตัวล่าง 83 3 บวกด้วย 3 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 0 คูณ 2 บวกด้วย 0 บวกด้วย 2 คูณ 4 บวกด้วย 8 บวกด้วย 9 บวกด้วย 6 ครับ บวกด้วย 5 3 15 บวกด้วย 5 บวกด้วย 2 บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ ตึ๊ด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  กดเครื่องคิดเลขเลยฮะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ช่วยกันคิดครับ ได้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ ได้ 41 เท่ากันไหม ถ้าเชาเลขก็จะไวหน่อยนะครับ สำหรับคนที่เชาเก่งเชาเลขนะ 41 บวก 1 เป็น 42 41 บวก 1 เป็น 42 นะ ใส่ 2 ดูซิตัวเลขวิ่งจะเป็นเลขอะไรบ้าง 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 ใส่ 3 3 บวก 4 คงที่เป็น 7 7 บวก 3 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 ได้แล้วครับ ได้เลขวิ่ง 2370 ครับ 2370 ครับ เรามาดู 2370 นะครับ 30 ธันวาคม 64 นะครับ 30 ธันวาคม 64 นะครับ 1 บวกด้วย 9 2 18 บวกด้วย 8 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 บวกด้วย 7 4 7 1 7 12 บวกด้วย 8 7 4 28 บวกด้วย 8 นะ บวกด้วย 9 บวกด้วย 7 บวกด้วย 4 3 12 บวกด้วย 2 บวกด้วย 9 บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ กดเครื่องคิดเลขเลยครับ บางคนเชาเลขนะ ช้าไวต่างกันนะครับ ได้เท่ากับ 44 ไหม อ่ะ 44 44 บวก 1 คงที่เป็น 45 ใส่ 5 ไม่รอแล้วนะ 5 บวก 1 คงที่เป็น 6 6 บวก 4 คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 3 คงที่ได้ 3 ได้วิ่งล่างครับ ตัวเลข 5 เลข 6 เลข 0 และเลข 3 ครับ นำเอาไปเทียบนะครับ อันนี้เป็นสูตรของวิ่งล่างนะครับ มีดวงดาวสองดวงกำกับด้านบนนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขได้เลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 1 ตุลาคม 63 สถิติ 30 งวดติดครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์นะครับ แชร์ลง Facebook ตนเองนั่นแหละครับนะ แบ่งปันคนอื่นจะได้เห็นด้วยนะครับ รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ